แก้มบุ๋มนะมาเบิ่งตาก
สวัสดีครับผม1 Evo Solar Cell นะครับ วันนี้ผ่านมานะครับทางนามนนะครับ พอดีมาเจอสวนผสมนะครับ เห็นกำลังตักอยู่นะครับ อยากจะสอบถามหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้คือแหนแดงนะครับ
ขออนุญาตนะครับแหน
ครับผม
แดงตัวนี้มันเป็นพันธุ์อะไรครับมัน
แหนแดงไมโครฟิลล่าครับพันธุ์วิชาการเกษตร
อ๋อ ครับ
นะครับ
ตัวนี้มันช่วยยังไงครับทำไมคุณครูอยู่ดีๆทำไมถึงได้มาเลี้ยงครับ
เลี้ยง อันนี้คือ ถ้าพูดเรื่องอาหารสัตว์เนาะ ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนเรื่องของอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่
คันเขาตัก
อาหารหอยเชอรี่ อาหารกบ อาหารปูนา นะครับ ที่นิยมเลี้ยงกันทุกวันนี้นะครับ
ครับ
หอยนะก็เลี้ยงได้ดิเจ้านี่
แต่ว่าจุดประสงค์หลักที่เลี้ยงก็คือจะมาปล่อยในนาข้าว
อ๋อ
เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยพืชสด
นี่เราเป็น
นะครับ
นี่เราเลี้ยงปลานะ
เป็นปุ๋ยพืชสด แต่ทดลอง
น่าเรียกป่านะ
เลี้ยงในบ่อนี่มันจะง่ายกว่า เพราะการดูแลรักษาเนี่ยมันจะง่าย แล้วก็การ
โอ้โห กว้างสบายเลย
แตก นะครับ ขยายพันธุ์ได้เร็วกว่า
ครับ
ก็เลยเลี้ยงไว้ ในบ่อเล็กแบบนี้ก่อนที่จะใช้ประโยชน์นะครับ
อยากสอบถามหน่อยครับคุณครูที่เลี้ยงมานี่นานหรือยังครับที่ลองทำบ่อทดลองนี่ครับผม
ที่เห็นคือ2 อาทิตย์ครับเนี่ย
โอ้2 อาทิตย์นะครับ
2 อาทิตย์ครับ
บ่อขนาดนี้นะครับ พี่ๆที่ดูนะครับอันนี้คือบ่อนะครับ บ่อแบบง่ายๆไม่ได้ขุดอะไรมากนะครับ เป็นใช
แค่30 เซนครับ
้
ลึกแค่30 เซน
ลึก30 เซนใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้ผ้ายางธรรมดาหรือว่าผ้าปูมีอะไรไหมครับผ้า
ครับธรรมดาเอาที่บางที่สุดเลยประหยัดเงิน
ครับ
เม็ดละแค่20 บาทครับ
เมตร20 บาทนะครับ
อันนี้กว้าง 3.6 เซน
อ๋อ
3.6 เมตร
ครับ
3 เมตร 60ครับผม
บ่อของอาจารย์นี่ยาวไหมฮะบ่อตรงนี้ที่เห็นนะครับประมาณกี่เมตรครับ
ตรงนี้ซื้อมา20 เมตรครับ2 บ่อ
อ๋อครับ
20 เมตร
อ๋อก็มี
ตัดครึ่ง
ครับ
ถ้า20มันจะไม่หมดครับ ก็เลยตัดครึ่ง
ครับ
ได้2 บ่อ
โอ้ อันนี้มันเป็นปุ๋ยพืชสดที่ดีมากใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเอาไปเลี้ยงในนาข้าวครับ
คุณสมบัติของแหนแดงก็คือสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศมาสะสมไว้ในตัว และก็สะสมไว้ในน้ำในดินที่เขาอยู่นะครับ
ครับ
ก็ เขาบอกว่า ถ้าเลี้ยงในนาข้าวเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดในนาข้าวอย่างดี เวลาเกี่ยวข้าวออกไปก็จะเขาก็อยู่ตรงนั้นเราก็ไถกลบได้เลย
ครับ
นะครับก็จะเป็นการสะสมไนโตรเจนในดินนะครับ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็กำลังทดลองแล้วตรงนี้ทดลองแล้วมีจำหน่ายได้มีขายให้ใครอะไรไหมครับมีสั่งซื้ออะไรไหมครับ
ที่ทดลองเลี้ยง2 สัปดาห์นี่ครับ1 สัปดาห์นี้ก็ขยายเต็มบ่อแล้ว แล้วทีนี้
โอ้
พอโพสต์ลงในกลุ่มของแหนแดงหรือว่าในกลุ่มอื่นๆแล้วเนี่ย ก็เป็นที่ต้องการนะครับ อาทิตย์แรกตักไป15กิโลครับอาทิตย์เดียว
โอ้ครับผม
ครับแค่บ่อเดียว15กิโล
บ่อนี้นะครับเกษตรกรครับ
นะครับ ตอนนี้มาอาทิตย์ที่2เมื่อวานนี้ส่งไป20โล ก็ที่เหลือก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับก็น่าจะได้สัก10โลได้
โอ้ครับ โอ้อันนี้แหนแดงนะครับก็มีนะครับ
ครับ
พี่ๆนะครับเป็นพี่น้องนะครับได้มาช่วยนะครับในการตักแหนแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับของเกษตรกรนะครับหากเราใช้เคมีมากเกินไปนะครับเราก็สามารถที่จะหันมาใช้ทางชีวภาพได้อันนี้เป็นแหนแดงพันธุ์อะไรนะครับผมลืมละ
ครับ ไมโครฟิล่า
ไมโครฟิลล่าอันนี้เป็น
พันกรมวิชาการเกษตรแนะนำ
ของกรมวิชาการการเกษตรนะครับตรงนี้ตรึงไนโตรเจนนะครับได้ดีมากๆแล้วก็จะแตกต่างจากแหนแดงตามบ้านเรานะครับในรูปทรงนะครับในรูปทรงบ้านเราจะเป็นใบกลมๆแต่ตรงนี้จะเป็นใบนะครับเป็นออกแนวขยายออกเป็นใบสามเหลี่ยมนะครับเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถที่จะนะครับไปหาหรือไปสั่งซื้อมาลองปลูกเลี้ยงง่ายนะครับตรงนี้เลี้ยงง่าย
สั่งซื้อได้ครับโลละ80 บาท
ครับโลละ80 บาท
โล80 บาท
หากว่า เรายังไม่มีที่ซื้อนะครับก็สามารถติดต่อนะครับกับทางอาจารย์คุณครูธินกรได้นะครับ
ครับ
อยู่ที่สมเด็จ ยอดแกงนะครับเฮ้ยสมเด็จยอดแกงไหมครับอาจารย์ บ้านอะไรนะฮะบ้านอาจารย์
มนค่ะ
นามนนะครับอยู่ที่นามนนะครับ
นาคนเมียง
นาขวัญเมืองนะครับสามารถที่จะจัดส่งนะครับให้กับ พี่ๆนะครับหรือว่าเกษตรกรท่านใดนะครับ
5 โลขึ้นไปส่งฟรีครับ
ที่สนใจ5กิโลขึ้นไปส่งฟรี1กิโล80 บาทนะครับ
ครับค่าส่ง 30 บาทค่าส่
ถ้าเกิด ค่าส่ง 30 บาทนะครับ
ง J&T ครับ
ส่ง J&T 5 กิโลส่งฟรีนะครับตรงนี้นะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับติดต่อนะครับสอบถามมายังเบอร์โทรอะไรครับ
ส่งแฟลชก็ได้ 0936160835ครับย้ำนะครับ0936160835ครับ
ครับติดต่อมาทางคุณครูได้เลยนะครับแล้วออเดอร์มานะครับตรงนี้กำลังเป็นที่ต้องการนะครับในการทำเกษตรหรือว่านาข้าวนะครับเพราะตรึงไนโตรเจนได้ดีนะครับเหมือนกับ พวก
ถั่ว
ถั่ว
ตระกูลถั่ว
ครับพืชตระกูลถั่วเลยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับที่ได้ติดตามนะครับแล้วก็ลองศึกษารายละเอียดดูครับหากต้องการก็ติดต่อมาทางคุณครูได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับเบอร์โทรเอาไว้นะครับใต้คลิปตรงนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับนานๆได้อัพครั้งหนึ่งนะครับ